สวัสดีค่ะ จากโครงการวิจัย ผลการกระทบทางเศรษฐกิจจากการลงทุนภาคเอกชนและค่าใช้จ่ายตามนโยบายภาครัฐ ภายใต้อุตสาหกรรมดิจิทัล วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อวิเคราะห์ความเชื่อมโยงและผลกระทบทางเศรษฐกิจระหว่างการลงทุนภาคเอกชนและค่าใช้จ่ายตามนโยบายภาครัฐ ภายใต้อุตสาหกรรมดิจิทัลที่มีต่ออุตสาหกรรมอื่น ๆ ทั้งรายสาขาการผลิตและต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ผลจากการศึกษาการวิจัยนะคะ ทำให้ทราบถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งในรายสาขาการผลิตและภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศ สามารถช่วยในการกำหนดนโยบายการวางแผนและพัฒนา และจัดสรรงบประมาณของอุตสาหกรรมดิจิทัลที่ถูกต้องและเหมาะสม การยกระดับการพัฒนา การถ่ายทอด การลงทุน การพัฒนาบุคลากร และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และดิจิทัลสมัยใหม่ ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐบาล ไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน และเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมแห่งโลกอนาคตหรือโลกดิจิทัล ผลการศึกษาในส่วนที่หนึ่งนะคะ คือการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงอุตสาหกรรมดิจิทัลที่มีต่ออุตสาหกรรมอื่น ๆ ทั้งรายสาขาการผลิต และต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ จากการวิเคราะห์กิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลมีความเชื่อมโยงทางตรงไปข้างหน้ากับสาขาอุตสาหกรรมอื่น ๆ เท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง และการเชื่อมโยงทางตรงไปข้างหลังกับสาขาอุตสาหกรรมอื่น ๆ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสองหก และจากการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจโดยรวม พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลมีดัชนีการเชื่อมโยงโดยรวมไปข้างหน้ามากกว่าค่าเฉลี่ยหรือมากกว่า หนึ่ง บ่งชี้ว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลมีการกระจายผลผลิตไปยังอุตสาหกรรมอื่น ๆ โดยจะมีการกระจายผลผลิตอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับการศึกษาดัชนีการเชื่อมโยงโดยรวมไปข้างหลัง พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลใช้ปัจจัยการผลิตจากสาขาการผลิตอื่น ๆ โดยใช้อัตราผลตอบแทน ห้าจุดสามห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พบว่าดัชนีการเชื่อมโยงโดยรวมไปข้างหลังมีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยหรือมากกว่า หนึ่ง จากการวิเคราะห์ตัวทวีคูณทางเศรษฐกิจของกิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัล จะแสดงให้เห็นว่าหากกิจกรรมในอุตสาหกรรมดิจิทัลเพิ่มความต้องการขั้นสุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลให้มูลค่าการผลิตของอุตสาหกรรมทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดเป็นอันดับที่ สิบสอง จากทั้งหมด ห้าสิบเก้า อุตสาหกรรม จะเห็นได้ว่ากิจกรรมในอุตสาหกรรมดิจิทัลมีผลกระทบอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นภาครัฐจึงควรส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัล นอกจากจะทำให้กิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลเติบโต และยังเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจอีกด้วย ส่วนที่ สอง การวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ระหว่างการลงทุนภาคเอกชน และค่าใช้จ่ายตามนโยบายภาครัฐ ภายใต้อุตสาหกรรมดิจิทัล ที่มีต่ออุตสาหกรรมอื่น ๆ ทั้งรายสาขาการผลิต และต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ แบ่งออกได้เป็น สาม กรณี กรณีที่ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ขั้นสุดท้ายที่เกิดขึ้นจากการใช้จ่ายตามนโยบายของภาครัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบจากการใช้จ่ายตามนโยบายของภาครัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้น ในกิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัล ช่วงปี พศ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก คิดเป็นมูลค่า สองพันสามร้อย ล้านบาท โดยการวิเคราะห์ผลกระทบต่อตัวแปรเศรษฐกิจในระดับมหภาคที่เพิ่มสูงขึ้น จากค่าใช้จ่ายตามนโยบายของภาครัฐบาลในอุตสาหกรรมดิจิทัล เศรษฐกิจมีการขยายตัวเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ส่งผลต่อตัวแปรทางเศรษฐกิจมหภาคส่วนใหญ่เพิ่มสูงขึ้น การวิเคราะห์ผลกระทบทางตรง พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลช่วงปี พศ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เมื่อเทียบมูลค่าผลผลิตภายในประเทศ จะมีการเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปดหกเก้าหก และเมื่อวิเคราะห์ผลกระทบทางอ้อม เพิ่มขึ้นเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหกเก้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้าหก การวิเคราะห์ผลกระทบรวม พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัล ช่วงปี พศ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เมื่อเทียบมูลค่าผลผลิตภายในประเทศ กรณีปีฐาน สองห้าห้าแปด เพิ่มขึ้นเท่ากับ สองพันสามร้อย ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด โดยผลกระทบรวมทั้งหมดเพิ่มขึ้นเท่ากับ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด กรณีที่ สอง การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ขั้นสุดท้ายที่เกิดขึ้นจากการลงทุนของภาคเอกชนที่เพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบการลงทุนของภาคเอกชนที่เพิ่มสูงขึ้น จากการส่งเสริมการลงทุนในกิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัล ช่วงปี พศ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก คิดเป็นมูลค่า ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท โดยจากการวิเคราะห์ผลกระทบต่อตัวแปรเศรษฐกิจในระดับมหภาคที่เพิ่มสูงขึ้น จากการลงทุนของภาคเอกชนภายใต้การส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัล เศรษฐกิจมีการขยายตัวเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ส่งผลต่อตัวแปรทางเศรษฐกิจมหภาคส่วนใหญ่เพิ่มสูงขึ้นด้วย การวิเคราะห์ผลกระทบทางตรง พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัล ช่วงปี พศ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เมื่อเทียบมูลค่าผลผลิตภายในประเทศ มีการเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สามจุดแปดสี่ และเมื่อวิเคราะห์ผลกระทบทางอ้อม เพิ่มขึ้นเท่ากับ สิบแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง การวิเคราะห์ผลกระทบรวม พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลช่วงปี พ.ศ. สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เมื่อเทียบมูลค่าผลผลิตภายในประเทศ กรณีปีฐาน สองห้าห้าแปด มีการเพิ่มขึ้นเท่ากับ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดแปดสี่หนึ่ง โดยผลกระทบรวมทั้งหมดเพิ่มขึ้นเท่ากับ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรณีที่ สาม การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ขั้นสุดท้ายที่เกิดจากการลงทุนภาคเอกชนและค่าใช้จ่ายตามนโยบายของภาครัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบการลงทุนของภาคเอกชนที่เพิ่มสูงขึ้นจากการส่งเสริมการลงทุนในกิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลช่วงปี พ.ศ. สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก คิดเป็นมูลค่า ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท โดยการวิเคราะห์ผลกระทบทางตรง พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลช่วงปี พ.ศ. สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เมื่อเทียบมูลค่าผลผลิตภายในประเทศ กรณีปีฐาน สองห้าห้าแปด เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สี่จุดศูนย์หนึ่งเก้า และเมื่อวิเคราะห์ผลกระทบทางอ้อม เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง การวิเคราะห์ผลกระทบรวม พบว่ากิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลช่วงปี พ.ศ. สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก เมื่อเทียบมูลค่าผลผลิตภายในประเทศ กรณีปีฐาน สองห้าห้าแปด เพิ่มขึ้นเท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่จุดศูนย์หนึ่งเก้า โดยผลกระทบรวมทั้งหมดเพิ่มขึ้นเท่ากับ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้า จากการวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจระหว่างการลงทุนภาคเอกชนและค่าใช้จ่ายตามนโยบายภาครัฐภายใต้อุตสาหกรรมดิจิทัลที่มีต่ออุตสาหกรรมอื่น ๆ ทั้งรายสาขาการผลิตและต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ พบว่าทั้งสามกรณีมีส่วนทำให้เศรษฐกิจในระดับมหภาคและรายสาขาการผลิตเติบโตเพิ่มขึ้น โดยผลกระทบทางตรง ผลกระทบทางอ้อม และผลกระทบรวม ที่มากที่สุด คือกรณีที่ สาม จากการลงทุนของภาคเอกชนภายใต้การส่งเสริมการลงทุนและค่าใช้จ่ายตามนโยบายของภาครัฐบาลอุตสาหกรรมดิจิทัล ข้อเสนอแนะ รัฐบาลควรกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ในการพัฒนาและส่งเสริมภาคเศรษฐกิจที่มีอัตราการเชื่อมโยงกับกิจกรรมอุตสาหกรรมดิจิทัลสูง โดยพิจารณาจากค่าสัมประสิทธิ์ดัชนีการเชื่อมโยงต่อทางเศรษฐกิจโดยรวม การให้หน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนและส่งเสริมสาขาเศรษฐกิจอย่างถูกต้อง จะส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นขยายตัวและสามารถนำมาซึ่งสาขาการผลิตอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวได้เช่นกัน